ตอนนี้มีแผนจะซื้อคอนโด แต่แบบอีกใจหนึ่งก็อยากเช่าต่อไป เพราะมัน move ง่ายจะซื้อดีไหมน้อ พี่ เอาแค่ตัวผมเองแล้วกันนะครับผมเช่าบ้าน แล้วก็ผมเช่าทุกอย่างเลยนะครับ ผม ไม่ซื้อเลย เหตุผลเหรอ เหตุผลเพราะว่า ผมคิดว่าที่อยู่มันคือพลังงาน สถานะ ของคนเรามัน ขยับขึ้นลงได้เสมอ วันนี้เรารวย วันหน้าเราจน วันนี้เราจน วันหน้าเรารวยใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะเช่า เพราะว่าผมจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ตามสถานะนะถ้าผมซื้อมันก็คือมันเป็นแบบผมจะมีความเสี่ยงแบบในด้านการซื้อตรงที่แบบผมจะต้องผ่อนแบงค์ทุกเดือนใช่ไหมครับ ผมจะไม่กล้าตัดสินใจเสี่ยงๆในธุรกิจ นึกภาพออกเปล่าเพราะผมทำธุรกิจนะ บางทีผมต้องตัดสินใจเสี่ยงบ้างเพื่อโอกาส success ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมซื้อบ้านอะ mindset ผมจะเปลี่ยน ผมจะไม่กล้าเจ๊ง จะไม่กล้าเสี่ยง ผมก็เลยไม่ซื้อนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าตัวเองแบบ บริษัทโตเราสถานะดีขึ้น เราก็จะได้ move ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอีกแบบหนึ่ง ที่มันดูแบบให้พลังงานแห่งความแบบ ส่งเสริมเราอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็แล้วแต่นะ หรือวันหนึ่งบริษัทเจ๊งผมก็แบบโอเค บ้านนี้ผมออก ผมไปอยู่แฟลตไปอยู่คอนโด อยู่ห้องเช่าอะไรก็ ผมคิดว่าผมเลยเลือกที่จะเช่าแทนไม่เลือกที่จะซื้อนะครับ เพราะผมมี mindset ที่ไม่อยากจะยึดติดกับอะไร อาจจะไม่ใช่ mindset ที่ถูกนะ แล้วแต่อย่างที่ผมบอกว่าแล้วแต่ความเสี่ยงแต่ละคนที่รับได้นะครับ แต่เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยแทนที่จะเอาเงินไปเช่าบ้านทำไมไม่เอาเงินไปผ่อนล่ะ ถูกไหมฮะ มันก็เป็น mindset ของแต่ละคนนะแต่ว่าการผ่อนบางทีมันผ่อน 20-30 ปีไง ก็แปลว่า 20-30 ปีเนี้ยฉันจะต้อง save ละ ฉันเสี่ยงไม่ได้ละ เพราะว่าฉันมีภาระผ่อนบ้าน ประมาณนั้น ความเสี่ยงเสี่ยงได้น้อยลง นะฮะ